คุณผู้ชมคะพูดถึงปัญหาสุขภาพที่หลายคนเนี่ยมองข้ามหรือว่าหลงลืมในการดูแลกันไป คือเรื่องของสุขภาพดวงตานั่นเองค่ะ ทั้งที่ความจริงแล้วนะดวงตาหรือว่าการมองเห็นของเรานั้นสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ ถ้าหากเราไม่ได้สนใจดูแลและเลยไป บางครั้งตาพร่าตาเบลอ หลายคนถึงขั้นว่าเป็นโรครุนแรงอย่างเช่นพวกโรคต้อหรือว่าโรคที่เสี่ยงกับการสูญเสียการมองเห็นเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะ เราเลยอยากจะแนะนำเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอสโอเอ็ม ไอแคร์ ซึ่งการันตีคุณภาพนะคะ ด้วยยอดขายกว่า 10 ล้านเม็ดรวมถึงแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็จะมาบอกต่อประสบการณ์ให้ฟังกันค่ะ ต้อนรับพี่ต้นตระการค่ะ
สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ชอบจังเลยมาปากท้องต้องรู้เช้าๆแบบนี้
ชอบใช่ไหม
ครับผมนี่เลยนะฮะ
คือกำลังจะบอกว่าถ้าเห็นผมทางช่อง 8 นะ
ครับ
ต้องมี เอสโอเอ็ม ไอแคร์ อยู่ที่บ้านแล้วนะ
ค่ะ
ต้อง
ถ้าไม่มีตีตายนะ
ใช่เลยเพราะว่าพี่ต้นเองก็ทานมา
โอ้โห ต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นผลิตภัณฑ์ เอสโอเอ็ม ไอแคร์ เป็นที่รู้จักเนี่ยประมาณ 3 ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ยอดขาย 10 กว่าล้านเม็ดเนี่ยไม่ใช่ยอดขายที่แบบว่าเอามาเคลมเล่น
โอ้โห
ๆ นะ
ครับ
มันมีคนกินซื้อซ้ำแล้วก็ใช้ได้ผลจริง
อืม
ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยตัวผมเองยืนยันด้วยตัวเองเลยว่า
ค่ะ
ครับ
ทานมาตลอดดูแลสุขภาพดวงตามาตลอด เพราะว่าเราเคยมีปัญหาไง
ครับ
แล้วเรามีอุปสรรคที่มันจะทำให้เกิดปัญหาก็คือพี่ต้องถ่ายละคร ถ่าย
อ๋อ
อืม
รายการเจอกับแสงไฟแบบนี้
ครับ อือฮึ
อันนี้ไม่เท่าไหร่ขับรถเจอแสงจ้าๆยิ่งกลางคืนพออายุมากขึ้นเนี่ยแสงน้อยๆมันมองไม่ค่อยเห็นไง
อาใช่ ครับผม
ค่
เพราะ
เออ
ะ
ฉะนั้นเวลารถสวนมาเอ้ยเบลอขับรถอันตรายละ
ครับผม
แล้วทุกวันนี้อุปสรรคที่สำคัญคือโทรทัศน์และสมาร์ทโฟน
อ๋อใช่ๆเรา
ทุกวันนี้อยู่กับจอคอมพิวเตอร์อยู่กับจอมือถือเนี่ยมากกว่าเจอหน้าเมียอีก
ติด เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกทุกคนเลยนะครับว่าที่มีโทรศัพท์มือถือหรือมีสมาร์ทโฟนปรับแสงสว่างสว่างเข้าไว้เนี่ยดูสวยมากแต่ว่าอันตรายอย่างยิ่งนะ
อืม อืม
เพราะมันมีแสงสีฟ้าครับ
ครับผม
แสงสีฟ้ามันทำลายจอประสาทตา
อืม
อย่างที่ผมเคยเป็นก็คือตามจะเริ่มแห้งมันจะเริ่มเคือง
ค่ะ อ๋
ครับผม
แต่พอรู้จัก
อ
เอสโอเอ็ม ไอแคร์ ซึ่งมีส่วนผสมของสารสกัดไม่ว่าจะเป็นบิลเบอรี่ รูทีน ซีแซนทีน สารสกัดที่ได้จากดอกดาวเรืองนะครับ มีน้ำมันปลาแซลมอนซึ่งมันให้สาร
ครับ
DHA นะครับ แล้วก็ยังมีที่สำคัญเลยแอสตาแซนทีน
อืม
ที่เขาว่าเป็นราชินีแห่งอาหารเสริม
อืม
อืม
ดูได้ที่ข้างกล่องเลยครับ
ค่ะ
นี่
ถ้ามีตราสัญลักษณ์แอสตาเรียลแบบนี้ นี่คือของแท้แน่นอน
ครับผม
อืม
มันเป็นตัวการันตีเลยว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่ได้จากแอสตาแซนทีนเนี่ยมันจะช่วยทำให้ดวงตาของคุณเนี่ยแจ่มใสแล้วก็ฟื้นคืนมีสุขภาพที่แข็งแรง
ครับ อีกนิดหนึ่งพี่ต้นขอถือกล่องนิดนึงหลายคนบอกว่าอยากจะดูอย.เรามีนะฮะเลขจดแจ้งอย.ถูก
จ้ะ นี่เลย มีครบเลย
อ๋อ
ต้องนะครับผม
เลขโจทย์แจ้งใครไม่แน่ใจ
มาตรฐาน
search เข้าไปใน Google เข้าไปเช็คได้ นี่อีกสัญลักษณ์หนึ่งที่หลายคนมองข้าม หลายคนเคลมบอกมีแอสตาแซนทีนต้องมีตราสัญลักษณ์แอสตาเรียลแบบนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
นะถึงจะบอกว่าเป็นของแท้ แล้วที่สำคัญเขาอยู่ในรูปของ softgel
แบบนี้
พออยู่ในรูปของ softgel เนี่ย สารสกัดทั้งหลายที่มันอยู่ในรูปของผงหรือน้ำมันหรืออะไรก็ต่างๆเนี่ยเมื่อถูก softgel แบบนี้ห่อหุ้มเนี่ยมันทำให้สามารถอัด
อืม
ปริมาณมันเข้าไปได้เต็มที่
ครับผม
2ก็คือ softgel เนี่ยมันสามารถทานง่าย
อืม
ไม่ติดคอไง
ครับผม
หลายคนผู้สูงวัยมีปัญหาเรื่องการทานยาโอ้ยตาแล้วมันติดคอต้องดื่มน้ำเยอะๆแต่อันเนี้ยทานง่ายรับรองว่าไม่มีการเป็นอุปสรรคต่อการทานแล้วที่สำคัญเลยมันถูกดูดซึมแล้วเอาไปใช้งานได้อย่างรวดเร็ว
ครับผมนี่เลย
ค่ะ